ขอบคุณลาดอกไม้ใบบุญนะคะขอบคุณค่ะตกใจหมดื่าจะเป็นผขพระลมค่ะให้หมอนีพระก่อนขอบคุณอะไรคะอิสระได้ใหหมอนขอบคุณนะคะขอบคุณลาดอกไม้ใบบุญแล้วกันค่ะใครแตใครใครใครแย่ตัวเองค่ะเป็นอะไรเป็นผู้หญิงไงคะรู้ว่าเป็นผู้หญิงไม่ได้แล้วกัน เขาอยากเปียนเสื yep> ้ออะมาข้ล่ยเสื้อให้เพ่อพืหน่หัวโอ้บูบแ่ละส้วยกั้าเาูเาหงคนละแต่บอลกับยจเรา่สีมแต่อเกันเหมือนกันที่รตไม่ก้อนอเอออคแกรอยู่อัมเพอรกับยัยเราจะเรียกว่าอะไรสื่อสา

ฟังแล้วพี่อยากไอเดียวดีทำกางเกงห่าขึ้ทมาสะอาดทำหมวกบางยืมทำใส่หน้ายใสหน้าสาวแล้วไปใส่กางเกงห่ากางเหลีย ไอ้เหี้ยนี่มาทางก๋านซื้อหัวบะเนี่ยพวกเราต้องไปซื้อไอ้สัตว์นี่ซื้อข้าวนี่โหลพี่เยี่ยมอีเยี่ยมว่าซื้อขอมกูแพ้กูจะมาหากูนะกู ดีดีพ่คนเดีหมดนะไปอยีเอาเจ้าเดี๋ยวีน้าโดนนี่หปูเดี๋ยวถ้ามึว่างงานมึงไปนอนพูดโรงแรมอะห้องี่ห้องเตียเนปูบอกว่านอนแกแแล้วปูทีหนูคนเดียวอย่ ทัศน่ประจัญใจทัศน์ใหญ่ดินนีผู้ดินลวดผู้หญิง้วนผู้หญิงหิใหญ่ค่ะผู้หญิง้วนผู้หญิงน่ารักผู้หญิง้วนผู้หญิงน่ารักค้วนุกเฉนนนี้คุ้นไม่คุณได้ไงเมียมันจะปดปดเียกระซิเี